เรียนท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ย สวัสดีพี่น้องหมู่ห้า บ้านบ่อเสียว สู่ขู่สู่คนครับสวัสดีครับ <laughs> ของได้บ่น้อมาคือสั่นจุบัดนี้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับผมผมนายอนันต์ชัยแสนทวีสุขครับ อดีตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบรรทัดบ่แบง พี่น้องก็คือสิหูจักดีเนาะพี่น้องเนาะ หูจักบ่ครับพี่น้องบ่เสียว จักอยู่เนาะครับเนาะขอออยเย็นอนันต์ชัยแสนทวีสุขผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยเบอร์หนึ่งครับพี่น้อง โชคดีหลายจับ อยู่อบตกับที่หนึ่งมาจับอยู่นี่ก็เด็กหนึ่งอีกมาคือหมานแต่เด็กหนึ่งแต่โมเมนต์มันที่เศร้าแปดมันสิได้ที่หนึ่งบ่พี่น้อง <laughs> มันอัศจรรย์อีดีเลย มันประหลาดอยู่เดี๋ยวนี้ ครับก่อนที่จะพูดในนโยบายต่อไป ก็จะขออนุญาตแนะนำทีมงานก่อน มือว่าลืมแนะนำเวลาเบิดก่อนเบอร์นี้เสียวแนะนำซะก่อน นะครับท่านแรกเลยครับ ทีมงานกลุ่มขามเปี้ยพัฒนาของเรานะครับได้รวมกลุ่มกันขึ้นมานะครับ มีดังนี้นะครับท่านแรกครับท่านมังกรขันตีครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับ อดีตเป็นประธานสภา อบตขามเปี้ย นะครับเป็นคนอยู่บ้านนนให้หมู่สิบสองพี่น้องก็คือสิหูจักดีพี่น้องแถวบ้านเฮานี่ บ่เสียวทาบ่แบง นอนบ่แบงนี่ คือสิหูจักเพิ่นดีอยู่ดอก
เบิ่งคักๆหน่อยประธานแหลมตัว
<laughs> เออพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลม เออตำแหน่งเพิ่นมีหลายอย่างเป็นอย่างว่ากรรมการสมาคมสามอีก โอ้เป็นหมอสูตรหมอเป็นพิธีกรก็ได้หลายอย่างความสามารถหลายอย่างท่านที่สองครับท่านวิจิตรวงงามครับ เออวิจิตรวงงามนี่ก็อดีตประธานสภาคือกัน แล้วก็เป็นอดีตกจังหวัด โอ้เพราะธรรมดาในกจังหวัดคืออย่างคือกรรมการ พนักงานส่วนตำบล จังหวัดอุบลราชธานี มีหน้าที่หยังพนักงานตัวนี้มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแล องค์การบริหารส่วนตำบล ภายในจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือความสามารถประสบการณ์เพิ่นบ่ธรรมดา นะครับเพิ่นอยู่บ้านดอนตะมนหมู่เก้า นะครับมาเป็นทีมงานเงาท่านที่สามท่านประหยัดหลุมทองครับอดีตสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ย เพิ่นนี่ก็ ตำแหน่งเพิ่นอีกตำแหน่งหนึ่งประธานอสมตำบลขามเปี้ย นะครับเป็นผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่อีกผู้หนึ่ง นะครับ เอาเชิญทีมงานผู้ถือป้ายนั่งงามๆโอ้มีแต่ผู้งามๆมามาเสียมาเสียอันนี้มาตั้งที่อีกมันสิบ่เกิง ขอใส่เวลาตรงนี้ละเอานโยบายอันบ่หลายปานใดดอกเว้าแต่ความเก่านั่นล่ะเออ ครับนี่คือทีมงานกลุ่มขามเปี้ยพัฒนาทีมงานคุณภาพภายใต้สโลแกนว่า ความรู้ดีมีประสบการณ์ทีมงานคุณภาพเราพร้อมแล้วที่จะไปทำหน้าที่ แทนท่าน ในตำแหน่งบริหาร ในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ย เข้าไปปั๊บทำงานในทันทีบ่ต้องไปศึกษา นะครับ นโยบายมีอย่าง สั่งการในทันทีเพราะพวกเรามีความรู้มีประสบการณ์เพียบพร้อมอยู่แล้ว นะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง เราจะยึดปณิธานในการทำงานเราจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เราจะยึดถือระเบียบกฎหมายเป็นหลักและก็ยึดถือประโยชน์ของพี่น้องเป็นสำคัญ นี่คือสัจจวาจาของกลุ่มขามเปี้ยพัฒนาเรา นะครับ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนั้น นะครับก็ขอโอกาสจากพี่น้อง ชาวหมู่ห้าบ้านบ่อเสียวนี่ให้โอกาสพวกเราได้เข้าไปทำงาน นะครับในวันที่ยี่สิบแปดพี่กา ก็กาเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เราจะได้คนดีมีฝีมือมีโคมีความซื่อสัตย์ยุติธรรม นะครับอย่างแน่นอน ครับ ผมเองเอาสลับมาเป็นภาษาบ้านเท่าบ้านนี้ เอาถึงสองภาคผมเองนะครับรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อยู่บ้านท่าบ่อแบงนี่ตั้งแต่ปีสี่แปดฮอดปีหกศูนย์ รวมแล้วสิบสองปีพี่น้อง สิบสองปีนี่หน่อยบ่ ผมว่ามันบ่หน่อยเลย หลายเติบ กะได้หุ่นจักพี่จักน้องบ้านบ่อเสียวบ้านโน่นบ่อแบงบ้านโน่นให้บ้านท่าบ่อแบงซึ่งเป็นเขตบริการของโรงเรียน อ่าลูกลูกหลานของพี่น้องก็ส่งไปเขาโรงเรียนบ้านท่าบ่อแบง พวกผมก็ได้มีโอกาสสัมผัสได้เฮ็ดงานทางด้านการศึกษา ให้กับพี่กับน้อง เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าโรงเรียนบ้านท่าบ่อแบง ได้รับการพัฒนามาแบบไหน ตั้งแต่ก่อนผมมาเนี่ย การพัฒนาของมันของของโรงเรียนของเราก็ยังบ่ทันดีพอเนาะ ช่วงผมมานี่ พ่ออาคารส้มๆอาคารเรียนเก่าๆบ้านพักครู่ห่างๆอยู่ เบิ่งแล้วมันก็ บ่เป็นตะเบิ่งนะครับผมได้เข้ามาก็ได้ดำเนินการจัดการ เปลี่ยนแปลง ขออนุญาตรื้อถอนแล้วก็ปรับปรุงใหม่ ไปหนึ่งหลังบ้านพระครู่ก็รื้อทิมเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ถนนหนทางมันไปสะดวกสบายคู่เขาบ่พักแล้ว ก็ขออนุญาตรื้อ รื้อแล้วเอาไปใส่เอามาเฮ็ดเป็นโรงอาหาร ให้นักเรียนแต่ก่อนนี่บ่มีโรงอาหารบ่มีหม่องกินข้าว ก็ใส่ ไม้รื้ออาคารรื้อบ้านพักกันนะมาเฮ็ดเป็นโรงอาหารให้ลูกหลานได้นั่งกินข้าวกินน้ำใส่มาจนคู่มือนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ได้ปรับปรุง ภูมิทัศน์หัวโรงเรียน เออแต่ก่อนนี่หัวมันก็บ่ทันงามปานนี้ ก็เฮ็ดใหม่ติดตั้งไฟ ส่องสว่างตามแนวรั้วผมว่ามันโอ้ย เบิ่งแล้วว่ามันวิทยาลัยตะการวิทยาลัยเทคนิคคือกันในโรงเรียนบ้านเฮาบ่ธรรมดาซึ่งโรงเรียนอื่นบ่ทันมีดอกไอ้ไฟแสงสว่างตามหัว นั่นคือผลงานทางด้านการศึกษา นะครับคุณภาพนักเรียน ก็ไม่ธรรมดา นะครับติดระดับ ท็อปสิบของเขต เป็นอันดับสองของเครือข่าย ผมไปว่าอยู่หน้าขี้แล่นแพ้แต่หน้าขี้แล่นมันแม่นมันก็แพ้เขาอีหลี เหตุจังไดก็สู่หน้าขี้แล่นบ่ได้ เรื่องคุณภาพเรื่องโอเน็ตผลการสอบ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ฝากพี่น้องไว้ว่า ผมนี่ ตั้งใจสิเข้ามาเฮ็ดงานอีกบทบาทหนึ่งก็คือมาเป็นนายกอบต.ผมมีความตั้งใจเดินมาแล้วสี่ปีพี่น้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจเดินมาตั้งสี่ปีบ่มีท้อบ่มีถอย บ่มีหนี สวัสดีปีใหม่มาสี่เทื่อก็ยังบ่เคยมีการเลือกตั้ง นะครับผมก็เลย สู้มาเรื่อยๆหมู่ว่าโอ้ยบ่ทันยอมบ่ทันถอยบ่ผมว่าบ่ยอมแล้วมันตั้งได้ตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้แล้วจังไดก็ขอมาเป็นนายกอบต.ขามเปี้ยให้ได้ผมว่า ครับใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับวันที่ยี่สิบแปดนี่ซอยกันไปกาซอยกันไปเลือกเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบอร์หนึ่งเอาหน้าใช่เป็นนายกสักเทื่อเบิ่ง ตำบลของเรามันสิเปลี่ยนแปลงขึ้นดีบ่กว่าเก่าบ่ให้พี่น้องคิดเบิ่ง อาที่นี่ส่วนนโยบายสำหรับสอบต.เพิ่นเว้าไปมันสอดคล้องกันกับนโยบายของผมของกลุ่มผม มีอยู่ในแผ่นพับ นะครับเรื่องแรก เรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำประปา บ้านเฮามีปัญหาแน่นอนเพราะว่าตอนผมอยู่โรงเรียนก็มีปัญหา เพราะว่าใส่ร่วมกัน นะครับมันมีปัญหาเพราะว่า หนึ่งละเครื่องมัน บ่ดี ระบบจัดการบ่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าผมได้รับเลือกตั้งก็สิไปเข้าไปจัดการระบบประปาให้มัน มีคุณภาพมากขึ้น ให้มันไหลตลอดมือตลอดเว้นให้มันสะอาด สิเข้าไปจำกัดสาระต่างๆบ่ต้องอธิบายอะไรเนาะมันเฮ็ดได้ นะครับเรื่องเรื่องน้ำน้ำประปา ที่นี่น้ำการเกษตรบ้านเฮาอยู่พื้นที่ต่ำน้ำท่วมตลอด นะครับแก้บ่ได้นะครับเรื่องน้ำท่วมน้ำเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนเรื่องเป็นเรื่องของธรรมชาติ สิ่งที่จะแก้ได้ หรือเยียวยาท่านได้ก็คือบรรเทาความเดือดร้อนของท่านได้ก็คือ ตอนน้ำท่วมก็ต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกขนย้ายท่านออกจากพื้นที่ อย่างรวดเร็วทันท่วงทีปลอดภัยนั่นก็คือจะต้องมีเรือท้องแบนเพิ่มเติมขึ้นมาจัดซื้อเรือเพิ่มเติมให้มันเพียงพอ ต่อความต้องการของพี่น้องซื้อเพิ่มอีกครับพร้อมเครื่องยนต์ นี่นี่คือแนวทางหลังจากน้ำลดแล้วเฮาก็สิมี แนวทางในการฟื้นฟูส่งเสริมอาชีพ นะครับให้ มีอาชีพหลังจากน้ำท่วมแล้วขายเขาก็บ่ได้ขายแล้วก็ต้องมาปลูก พืชเศรษฐกิจอย่างเช่นพริก ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ปลูกบักพริก ปลูกบักเขือบักแตงบักโง่ก็ว่ากันไป นะครับ ครับ ระยะสั้นแล้วก็ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงไก่ นะครับการ เลี้ยงปลาในกระชังประมาณนี้หลังจากน้ำลดเขาก็จะมี การฟื้นฟูนะครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงพี่น้อง เรื่องต่อไป เพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง นะครับเอาเขาจะมีกล้องวงจรปิด ตาม ทางเขาออกทุกหมู่บ้านเพื่อป้องกันอันตรายอันตรายจากโจรจากขโมย จากผู้ก่อการร้ายต่างๆนะครับนี่คือนโยบายอันต่อไปเรื่องขยะเขาก็ที่มีถังขยะให้พี่น้อง อย่างเพียงพอทุกหมู่บ้านแล้วก็มี รถจัดเก็บขนไปเก็บให้พี่น้อง แล้วก็จะอนุรักษ์ ตลาดตลาดเคยมีตลาดเนาะบรรทัดบ่แบงบ้านเฮาเคยมีตลาดจะฟื้นฟูตลาดให้มีชีวิตเออ สิให้พี่น้องเอาสินค้าไปขายไปจำหน่ายเพื่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา และก็จะเพิ่ม การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ล่องแพพี่น้องสิเฮ็ดแพล่อง อยู่ท่าบ่แบงร่วมกันกับบ้านเฮานี่ล่ะ นะครับ ครับ เส้นทางบาดนี้ถนนหนทางบาดนี้ที่มันเป็นลูกรังก็สิเฮ็ดเป็นก้อนขี้เบิดพี่น้อง บ่ต้องห่วงงบประมาณมันหลายอยู่ มีพอเฮ็ดแน่นอน ที่ผ่านมาบ่เฮ็ดเพราะว่า เพราะว่าอย่างเพราะว่า เพราะว่าการบริหารจัดการ บ่ดีเพียงพอ งบประมาณมันมีแต่การจัดการบ่ดีมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดเท่านั้นเอง นะครับเรื่องไฟฟ้า ก็ต้องจะต้องขยายเขต ไปที่ต่างๆที่ยังบ่มีไฟส่องสว่างตามถนนหนทาง ก็สิเฮ็ดให้พี่น้อง ให้สะดวกสบาย มากขึ้นนะครับ แสงสว่าง กลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็สิแนมไปจงโป้งโลด เอ่อกลางเว้นถนนหนทางก็สิบ่มีหลุมมีบ่อต่อไป เพราะฉะนั้นก็ขอโอกาสพี่น้องครับ ขอโอกาสจากพี่น้องเด้อวันที่สิบแปด ผีกาเลือกเบอร์หนึ่ง
ค่ะ หมดเวลานะคะ
ให้อนันต์ชัยแสนทวีสุข เข้ามาเป็นนายกอบตขามเปีย นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องเบอร์หนึ่ง ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแห้งครับวันที่สิบแปดกาเบอร์หนึ่งครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ